ครับ บ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง กับบ่าวนำมาหาของป่าครับ มื้อนี้เลยว่าหากินข้าวป่าพร้อมซั่นครับ
ครับ
<laughs> บ่าวนำตากล้องก่อนนะครับ
ครับ
ว่าจะมากินข้าวป่านะครับ พี่น้อง นี่ครับ บ่าวเบี้ยวได้เนื้อนะครับ ได้เนื้อแห้งมา ที่เสริมให้มาเนาะครับ มีเนื้อแห้งแล้วก็มีปลาครับ ปลาสดพร้อมเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาสด ปลาสดโหยเกลือ
ครับ ว่าจะมาปิ้งอยู่นำป่านี่แหละครับ
มากินข้าวป่าแล้วก็ว่าจะหาหน่อไม้พร้อมนะครับ ตั้งใจมาหาหน่อไม้พร้อมแล้วครับพี่น้อง เรื่องหิวข้าว พากันไปหาแหย่ไข่มดแดงมื้อเช้านี่เมื่อย <laughs> วันนี้ก็เลยว่าสิดังไฟบัดนี้ครับพี่น้อง ดังไฟปิ้งปลากินข้าวอยู่ป่าเนาะครับ แต่หาแซ่บๆกันนะครับ ดังไฟก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ ลุกละ กินข้าวอยู่พี้ละครับ อยู่ทามพี้ละครับมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่ป่า หาเบิ่งหน่อไม้พร้อมเนาะ บ่าวนำเนาะ
แม่นครับ
หน่อไม้มีบ่เนาะ
พอได้ไปเฮ็ดกินเนาะ
ครับ เอาดังไฟก่อนนะครับ
ครับ
ครับ มาปิ้งปลากันเนาะครับ นี่ครับ อันนี้ปลาสดนะครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวกับบ่าวนำเตรียมมานะครับ กินข้าวอยู่ป่าไปแล้วเนาะ บ่าวนำเนาะ
แม่นครับ
ไอ้โหยเกลือพร้อมเนาะครับ ใส่เกลือ ปิ้งปลาสดๆนะครับ
เพิ่นว่ากินข้าวอยู่ป่ามันจะแซ่บนะ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศมาหาหน่อไม้พร้อมมันละเนาะ บ่าวนำ
แม่นครับ
กินข้าวแล้วก็หาหน่อไม้ไปนำนะครับ เรื่องนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่มื้อนี้ครับ บ่าวนำหาแหย่ไข่มดแดง
<laughs>
ไข่มดแดงก็พอได้ก้อยนะครับ นี่ครับ ก้อยมาแล้วล่ะ บ่าวนำถ่ายพี่น้องเบิ่งนำเด้อ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ ก้อยไข่มดแดงก็เอามานำเนี่ย
นี่ครับ ก้อยไข่มดแดง หลังจากที่ว่าไปแหย่มาแล้วก็มาก้อย ว่าจะเอามากินอยู่นำป่าพร้อมเนาะ กับบ่าวเบี้ยว นะครับ กับข้าวครับ เดี๋ยวไปปิ้งปลาก่อนเนาะ
ครับ เดี๋ยวปิ้งปลากันบ่าวนำ มาครับพี่น้อง มาเนี่ย นี่ครับ บ่าวเบี้ยวกับปลาใส่หีบแล้วครับ ทาเกลือพร้อมเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้มีปลาแห้งพร้อมเนาะครับ แต่มีเนื้อพร้อมครับ นะครับ เนื้อแดดเดียวนะครับ ไปครับพี่น้อง เอาย่างกันไปนะ นี่ บ่าวนำถ่ายพี่น้องเบิ่งแน่น่ะ ไฟเฮาเป็นถ่านละ ผู้หลังบรรยากาศ ถ่ายพี่น้องเบิ่งชมบรรยากาศนำเด้อ บ่าวนำ ปลาหน่อไม้ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่หนองนี่แหละครับ
ครับ นี่ครับ
ดอนพี่นะ
กับบ่าวเบี้ยวว่าจะไปดอนนี่แหละครับ
กินข้าวอิ่มก่อนนะบ่าวนำเนาะ
ครับ
น้ำก่อน นะครับ มันปิ้งปลาก่อน นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเบี้ยวพลิกปลากันครับ โอ้ ปลาแห้ง สุกไวเลยครับ ปลาแห้ง ตากแดดมันดี โอ้ เนื้อครับ นี่ครับพี่น้อง เหลืองเป็นตาแซ่บครับ ย่างไฟอ่อนๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวกลับด้านปลากันครับ โอ้ ฮ้อนแท้บ่าวหนำ โอ้ ไปครับ เหลืองมันจะแซ่บบ่ครับพี่น้อง ย่างไฟอ่อนนะครับ ครับ กินอยู่ธรรมชาติเฮาไปแล้วครับ นะครับพี่น้อง อยู่ป่าไปแล้วครับ <laughs> ป่าหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ก็บ่ค่อยมีหรอกครับเนาะ ป่าหน่อไม้ก็เลย ช่วงนี้คือว่าเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นไร่เป็นนาหมดแล้วนะครับ แต่ก็มีพอได้หาอยู่ครับ เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก็สิลองไปเลาะเบิ่งเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวหาไปชมนำกันเนาะครับ กับบ่าวนำกินข้าวอยู่ป่าไปแล้วครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับ ดังไฟปิ้งปลาอยู่ป่าเลยพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกก่อนเนาะครับ นะครับ พี่น้อง สุกแล้วครับ จะแซ่บบ่ครับ คุณนะครับ ปิ้งปลาก็สุกละ มีปิ้งเนื้อพร้อมเนาะครับ นี่ครับ ก้อยไข่มดแดงกับบ่าวนำไปหามาเนาะครับ นี่ครับ บ่าวเบี้ยวก็ก้อยใส่ถุงมาเนาะครับ นี่ครับ แกะไว้ละ ผักในห้องก็นี่แหละครับ เก็บมานำโคกนำนี่นะครับ นี่ครับ บ่าวนำเพิ่นไปเก็บมา มีผักกระโดนแล้วก็ผักหยังก่อนเนี่ย บ่าวนำ ผักกาดหินเนาะ ผักกาดป่านะครับ นี่ครับ กินได้นะครับ ผักกาดป่า บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่พี้ละครับ อยู่โคกพี้ละ จะมีเสียงรถไถแน่นอนนะครับ มันสูบน้ำใส่เขานำ สูบน้ำจากคลองนี่แหละครับ ขึ้นมาโนนครับ ใส่นาเขา มาครับ มาแซ่บๆ มากันเนาะครับ มาเนาะครับ มาเด้อพี่น้อง ปิ้งปลาเฮาก็สุกแล้วครับ นี่ครับ ทีเด็ดครับ แจ่วบอง พี่น้อง แจ่วบองห่อใส่ถุงมาพร้อมนะครับ บ่าวนำเพิ่นเอาแกบใส่นี่ไว้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวป่านำกันเนาะครับ บ่าวเบี้ยวว่าอยากมาหาหน่อไม้เนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็อยากหาเบิ่งหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง แกะปิ้งปลากัน นี่ครับ
นี่เด้อ บ่าวเบี้ยว
ปิ้งเนื้อ แกะเลยบ่าวนำ
แกะเลยนะ โอ้โห
ข้าวอยู่ป่าแซ่บๆ เหมือนกันครับ ใบไม้นี่ละห่อรอง มานะครับพี่น้อง แซ่บกันเนาะครับ ข้าวอยู่ป่า บ่าวนำ มา ก้อยไข่มดแดงทีเด็ดเฮา กินใส่อันห่อเห็ดอย่างทุกอย่างนี่ละ ผักกระโดนก็มีครับ นี่ผักอันสลัดเฮา พันเลยก็ได้ บ่าวนำ บ่าวเบี้ยวสิพันนะครับ ปลาใส่เป็นโตเลย
กินข้าวอยู่ป่าแซ่บครับ
อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่กลางป่าไปนอน บ่าวนำ
กลางป่า
หน่อไม้ หาเบิ่ง จักสิมีบ่น่ะ กินข้าวก่อนเนาะ บ่าวนำ กินข้าวสักก่อนครับ ค่อยลงหามาเลยครับ ข้าวเที่ยง ใส่ผักกระโดนพร้อม กระโดนน้ำนะครับเก็บเอาน้ำมันนี่ละกระโดนกันเลย นี่ผักยังก่อนในบ้านน้ำ
ผักกาดป่า
นี่ครับพี่น้องผักกาดปลานะครับเอา ลองมัน
แซ่บ
ผักกาดปลารสชาติเป็นคล้ายๆผักกาดหินมั้ย
แม่นผักกาด
คือกันปะ
คล้ายๆคือผักกาดหินนะครับ ผักกาดป่า
เขียวบอง เดี๋ยวเอาเขียวเทียดใส่น้ำโอ้บ้าเบลลืมเอามีดบ้าเบลอยู่ซะ
มีด
มีดเอาปะหวานอะไรนี้
ขออนุญาตด้วยครับ
ผักเล่น ใส่พร้อม พันใส่น้ำ ปลาน้ำทำเลย มาเด้อพี่น้องเขาอยู่ ปลามกันครับแซ่บๆเป็นไงบ้างน้ำ แซ่บปะ
เจ้าครับ ปลาร้าบองของ พี่สาวเสริมบ่
แมนของแม่หูละครับ แม่หูมันฝาก
สุดยอดครับ
แซ่บปะปลาร้าบองมัน
ปลาร้าบองสุดยอดเลยนัว
นัวแซ่บเนาะพอดีเนาะ
นัวแซ่บพอดี บ่ถึงกับข้าวมาเค็มนะ
บ่เค็มดอก
นัว
เขาอยู่ปลาลองมึง คักขนาดละ นะครับปลาร้าบอง คุยใส่นะครับใส่ปลาเป็นตัวเลยนะครับพี่น้อง พันเลยมันบ้านน้ำ มาครับ ผักเนาะ
ผักกาด ไก่คือผักกาดหินน่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกกินตั้งแต่สมัยบ่าวนำเป็นเด็กน้อย มาหาปลาน้ำเงิน
ครับ คุยปล่อยให้หมดแดงครับ ครับยังมาหามาครับ
มันยัง
นี่เลยนะครับ
ไอ้ใบ สมหัวลิง
ใบสมหัวลิงครับนี่ครับ เพิ่นคือหูลิง <laughs> หูลิงนะครับพี่น้องขออนุญาตนะครับ
ไก่คือหูลิงครับ มันจะสม
สมไม่ลอยครับ เป็นผักป่าเนาะน้องน้ำ
แม่น
เป็นผักเกิดอยู่ป่าผักธรรมชาติ กินได้นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พากิน อ่ะมาน้ำ
ผักกาดเกิดอยู่ตามป่านะ
นี่แก้วเห็ด ครับ เด้อพี่น้อง
นี่ก็เป็นเนื้อของพี่ข้าวเสริม เนื้อ
แม่น ผสม แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้เพิ่นแบ่งให้มากิน ใส่เล่นครับ พันใส่
สมอำลำ
สมอำลำ คุยปลาแดกใส่ นะครับพี่น้อง หายากเนาะบรรยากาศนี้สิ
แม่นครับ นานๆ ทีมีครั้ง
เอาโอกาสมากินมันสิยากเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆ นะครับ เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับ
ใส่กระเทียมหน่อย เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย เผ็ด
เผ็ดบ่
เผ็ดกระเทียมนะ เอาลองอีกดู
นี่ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ เนื้อแห้งที่ส่งมาให้พี่สาวเสริมชิมนะครับ อันนี้ก็ เนื้อแห้งมันก็พี่สาวเสริมมันก็แบ่งให้ มาปิ้งกิน ครับ เจ้ากะปิอันนี้ เขาจำเลย
กินของป่า
ครับ
ครับ
โดนบ้างน้ำมันไง
ใบแกน
นี่ของป่าครับ อันครับพี่น้อง
ผักกาดป่าครับ
ของพี่หอนยามด้วย
เหล้าเบิดแล้ว
ผักกาดป่าครับ ของธรรมชาติเฮากินแล้วครับ บ่มีสารพิษ ต้นใบหัวลิงนะครับ ผักเอื้อน ธรรมชาติ แต่เขาเจ้า
หมากมันเนาะ
ใส่เป็นตัวรสครับพี่น้อง ยำให้ละเอียดนิดนึงครับ พริกพร้อมครับ พริกก็ใส่เป็นหน่วยเลย
กลาง
เคี่ยวให้ละเอียดเอา ปลาร้า ใส่ พันเนาะ บ่าวนำ มาครับพี่น้อง
เป็นไงบ่าวเบี้ยว จวดจ้าด ใบนี้มันอยู่ ยินขึ้นดังเลย
ครับ แล้วก็ปิแข่งครับ
สุดยอด
จังฮะแจงน้ำ
ลืม
เอาเลยครับ ครับ เนื้อปลาปิ้งใหม่ๆสดๆ หวาน
เก็บทำโอเลย
เนื้อแซ่บ ปลาสดๆปิ้งไม่แค่มาเนาะ
แม่น มันฮ้อน
หอยเกลือพร้อมครับฮ้อนๆเนาะ
กินข้าวอยู่ป่า
ครับก้อยไข่มดแดง ผักเขาต้มเข้าไปเบ้าน้ำ ผักธรรมชาติมาทุกอย่างเลยครับ สลัดนี่ปลูกเราสามารถปลูกไว้อะ
แม่น นี่บ่าวเบี้ยว ผักกาดหิน
บ่าวเบี้ยวใส่ไปหลายคำละ
ผักกาดหินตามป่าเฮาเนี่ย ลอง
ผักกระโดนครับ บ่น้ำผักกระโดน
ธรรมชาติ
ใส่ผักกระโดนครับ <coughs> ใบหัวลิงนะ ผักกาดหิน
อันนี้มันเป็นหมากครับบ่าวเบี้ยว อันนี้เป็นหมาก ใบมันนี่
หมากหัวลิง
เออ
แม่น หมากกันแล้วครับ
มันเป็นหมากมัน
คือว่าเอิ้นนั่น นะ ขั้นตอนนั้นก็คือเอิ้นผักหัวลิงรสนี่ใช่นั่นมา
แม่น
ใส่เข้าไปครับ
คำโอโอ
โอ้ เน้นๆ เน้นๆ ครับ เน้นๆ
คำโอโอเลย
เนื้อปลาหวาน ปลาสด
ครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บเหมือนกันนะครับ
เนื้อแห้งของพี่สาวเสริม สุดยอด
แซ่บปะพ่อนำ
แซ่บครับ
แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้กินครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณที่
ครับ
ขอบคุณครับ แฟนคลับ ปาดคำนี่ไหม มาพี่น้อง
เป็นไง
ก็
สุดยอด
แซ่บแล้วบ่าวน้ำ
ผมใส่ไก่มดแดงนะ
อันนี้ของหากินยาก
ของสูง
ของสูง นี่ครับ บ่าวเบี้ยวก้อย ใส่ถุงมากินพร้อมครับ ก้อยอัน แต่ว่าเฮ็ดเฮียนเนาะ ผิดพลาดมันหอยน้อยนึงแหละ
แม่น
ง่าไม้เพิ่นหลาย
ง่ามันขวาง
งาม เจ้าบ่องฮู้ ปลาร้าสับแม่ฮู้ครับ แซ่บขนาด
สุดยอดนัวครับ
นัวแซ่บ
บ่าวดำชิมเนี่ย
แซ่บเบิดเนาะ นัวแซ่บเนาะ
สุดยอด บอกตามตรง ว่ามาข้างล่างเลย เอาบ้าแบบสู้เลย
เอาเลยครับ
บ้าแบบ
เอาครับ
ยังไม่ตาย
นี่ตัว
ข้าวในป่าแซ่บ หลังจากที่กินนี่ไปหาหน่อไม้เนาะ
แม่น ขออิ่มแล้วก็มาหาหน่อไม้ครับ ตั้งใจมาหาหน่อไม้นั่นล่ะ
แม่นครับ
เลยมากินข้าวป่าพร้อม ครับ
ข้าวป่า
น้องก้อยไข่มดแดง แซ่บเนาะบ่าวน้ำ
ครับผม ลอง
เอาละครับ
พริกเหรอ บ่าวเบี้ยว
เต็มหน่วยเนาะ
เต็มหน่วยเลย บ่าวนำให้บ่าวเบี้ยวเป็นหน่วยเลย แต่บ่าวนำเป็นของแดงๆ ละ บ่าวนำมักไอ้เผ็ดเนาะ สองหน่วย
โอ้ เขียวๆ นี่ก็เผ็ดเหมือนกันนะ มาน้ำ สุดยอดเลยกัน
มักเขียวๆ อันน้ำปลาร้าของไอ้ๆ
ของปลาสด
ของแม่ฮู้บ่
แม่นปลาร้าฟัก ปลาร้าฟักแม่ฮู้ ปลาร้าฟักแม่
ลองดู
พันเลยพี่น้อง ตุ่มเขาเลยครับ นะครับ
หัวลึก
สบายมากแล้ว
บ่ได้กินของป่าโดน
ขออนุญาตเบิ่งปิ้งปลานะครับ เหลืออีกสามสี่ตัวแล้ว
บ่แล้ว
สุกละ นี่ครับ สดๆ เลย บานฮ้อน บานน้ำ ฮ้อน
ลองนะ โอ้โห ฮ้อน เนี่ย เป่าก่อน กินเลย บ่าวเบี้ยว เป็นไง ของป่า
ขออนุญาตนะครับ มีน้ำไหม
น้ำบ่าวเบี้ยว
มาครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวเจอพริกดอกเดียว คำสุดท้าย กินมาหลายหน่วยนะครับ เจอหน่วยที่แบบเด็ดที่สุดนะครับ เอาละครับ พี่เนี่ย พี่น้อง คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ โอ้ คุณนะครับ เมื่อไหร่ มาชมบรรยากาศแล้วก็มากินข้าวอยู่ป่าเนาะครับ ไว้มาหาหน่อไม้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ให้นะหาหน่อไม้นะครับเนาะ โอ้โห ลิ้นพันกันละ
บ่าวเบี้ยวเผ็ด
นั่นแหละครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็จะฝากพี่น้องไว้เท่านี้เนาะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องไว้นำด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะครับ
ครับ
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เพื่อเป็นของขวัญที่กำลังเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ
หลังจาก น้ำปลาร้าครับ
แล้วก็ฝากไว้นำนะครับ ปลาร้าที่เราเสริมปลาร้าฟักนะครับ แล้วก็
ครับ
น้ำปลาร้านะครับ ก้อยไข่มดแดงก็ใส่นะครับ น้ำปลาร้าคือกันนะครับ
ครับ
หลายอย่างนะครับ กับบ่าวน้ำกินมานี่
สุดยอดครับ
นั่นแหละครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับบ่าวน้ำจะฝากพี่น้องไว้เท่านี้เนาะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้